หัวใจจะวายพี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สอง วันที่สาม วันที่สามเนาะสามพฤษภาคม ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ เที่ยง โมนาก็กำลังดูคลิปวิดีโอ แล้วคราวนี้มันมีเสียงโทรศัพท์อ่ะ มันเป็นเสียงเหมือนการเตือนน่ะ ตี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 โมนาตกใจลุกขึ้นกระวนกระวายใหญ่เลย อะไรนี่อะไรนี่ แล้วโมนาก็อ่านคร่าวๆว่าให้โทรหาอ่า embassy หมายถึงว่าโทรหาสถานทูต หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้โทรหาให้โทรหา โมนาก็รีบถ่ายรูปเลยถ่ายรูปข้อความแล้วก็ส่งหาแฟน ส่งหาลุง โมนาโมนาทำคือคือมันตกใจยังตกใจอยู่ภายในไม่กี่นาทีนะคะ เที่ยงเป๊ะ เที่ยงเป๊ะนะคะ แต่โมนาไม่สามารถให้เห็นข้อความได้เนาะอันนี้มันเป็นข้อความของประเทศเขา เขามีการเขาเรียกว่าสัญญาณเตือนค่ะ สัญญาณเตือนเขาจะมีแบบนี้ทุกปี เตือนว่าตรงจุดนั้นมีเหตุการณ์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เช่นสงครามหรือเออเช่น มีการคือคือเหตุการณ์รุนแรงนะคะนะเหตุการณ์รุนแรงนะคะ ก็คือเขาจะมีเตือนในโทรศัพท์ว่าคุณอยู่จุดไหน ถ้าคุณอยู่ใกล้กับเหตุกับจุดที่มันเกิดเหตุการณ์ เขาจะต้องให้เราอะรีบโทรหาสถานทูตของเรา หรือโทรหาคนที่แบบสามารถบอกเขาได้ว่าเราอยู่จุดไหน คราวนี้โมนาก็เลยตื่นตกใจพอตื่นตกใจโมนารีบเลยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นความที่เรากลัวนะคะ นี่แหละของประเทศต่างประเทศเขาจะมีสัญญาณเตือน เตือนได้ยินหมดเลยนะเมื่อกี้โมนาลองออกไปยืนนอกบ้านนะคะ ก็ยังมีเสียงสัญญาณเตือนในหมู่บ้าน เหมือนบ้านเราเขาก็จะเรียกหอกระจายข่าว แต่เพียงแต่ว่าสัญญาณมันน่ากลัวหน่อย มันจูดเหมือนอย่างในหนังเลยที่เราไปดูดูอ่ะโอ้ยโมนาโล่งอกหลังจากคุยกับลุงนะลุงก็จะอธิบายให้ฟังว่าบางครั้งในจุดนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่เป็นอะไรที่ใหญ่โตหรือรุนแรงอะไรเงี้ย เพื่อเขาจะได้เข้าไปช่วยเธอทันว่าเธอยังอยู่จุดไหน ข้างบ้านมีไฟมงไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะเข้าไปช่วยเรานะคะ อันนี้โมนาก็เอามาแบ่งปันว่าความตกใจ แต่ต้องตั้งสติเนาะแล้วก็ถามผู้รู้แล้วผู้รู้เขาก็บอกเราพอบอกเราเราก็โล่งต่อไปนี้เราก็จะจำแต่แต่ก่อนเคยได้ยินนะ เคยได้ยินที่ที่เอ่อที่ที่เมืองเก่าที่โมนาอยู่ แต่ตอนนี้มาได้ยินที่นี่ก็เลยตกใจ โอเคค่ะ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าตกใจ